สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ดูหมูอ้วน อธิษฐานยัง อธิษฐานเลย ฮะ เอาเขาจะว่าหลายดอก ไปเบิ่งดู มาดูกันนะว่าเห็ดพ่อแถนจะออกไหมตรงนี้ อันนี้มาทำไว้ที่ กองฟางด้านนอกบ้านนะทุกคน <laughs> ออกไหม ไหน ไหนเห็ด ไหนเห็ดอ้า <laughs> โอ้ ทำไมมันออกมาข้างนอกวันนี้ล่ะพ่อแสดงว่าเชื้อเห็ดมันตกลงมาบ่
ดูตรงนั้นสิ
อ๋อ อ้วน โอ้โหแต่ทำไมของพ่อมันสีขาวแบบนี้ล่ะ
เนาะ
หืโอ้เห็ดเฟืองขาวก็หรือว่าเป็นที่ไม่ได้ใส่อันนั้นบ่ อ๋อนี่พ่อนี่นี่นี่เดี๋ยวเพิ่งแต่ต้องมันจะโอ้ว้าโอ้โอ้หลายหลายหลาย อย่าเพิ่งเก็บดีไหม ให้มันโตกว่านี้หน่อยโอ้เอาของพ่อออกกับของเรานะเฮ้ย
ทำไมของเราไม่ออก
<laughs> เราทำผิดสูตรเปล่า อู้ เยอะเลยปุ่นไปนะอ้วน โอเค อู้ยังไปชูนมันเด้อ
น่ะมัน
เออโอ้หลายเนาะพ่อของเจ้าน่ะ
พอมันออก ไปดูฝักนี้เขามาให้ดู
ฮะฝะนี้ ไหน โอ้อาเฮ้ย ค่อยว่าทางใส่เชื้อเห็ดมันตกลงมาได้นี่นี่อ้วนนี่
น่ะก็ดูตัวนั้นสิ
นี่ นี่นี่นี่อ๋อนี่นี่นี่ โอ้โหอาแสดงของพ่อได้ผลกว่า
เราต้องให้พ่อปลูกเนี่ยแม่มัน เราต้องรอมันโต
ให้มันโตก่อนพ่อยังไม่เต็มที่เลย
แล้วก็เก็บดอกใหญ่ไปก่อน
ไม่มันกระเทิน นี่ไง อ๋อนี่มันตกออกมาอย่างนี้นะอ้วนนะนี่นี่นี่
เชื้อเห็ดมันออกมานี่ไงอันขาวๆเนี่ยแม่
ใช่นี่
เชื้อเห็ดมันอะมันกำลังจะ
เราเอาขี้เฟืองมาคุมไว้ไหม ฮะ มีมันกระเทินเฮ้ย
เนี่ยไอ้พวกนี้โอ้
ยามันนั้นบ่ ยามันบานก้อนบ่
เนี่ยอันเนี้ยมันจะเกิด
อ๋อตัวที่มันบานนี่ใช่ไหม
ตัวนั้นน่ะมันบานแล้ว
โอ้ถ้าบานแล้วก็ต้องเอามีดจิ้มเอาเสียสะ ไม่ใช่มันหักแล้วบ่พ่อ
มันโดนไม่ หรือว่ารากมันอยู่ข้างล่าง
มีเบิ่งทำอย่างนี้อ้วน
ราก มัน มันเป็นอย่างเงี้ยมันนอนอ่ะ มันบอกมันเหนื่อยยืนแล้วไม่มีใครมาเก็บ
นี่ โอ้ แต่ทำไมมันเป็นสีขาวล่ะอ้วน
มันกินได้ไหมอ่ะ
<laughs> น่าจะกินได้นะ กินได้
มันเห็ดธรรมดา
เนาะเห็ดเฟืองทำไมสีขาว
ไม่
แล้วทำไมเราปลูกมันเป็นสีเหมือนเขาขายล่ะ
เนี่ยอันนี้ทำไมเขา แต่ว่าอันนี้มันยังขาวอยู่มันเป็นแสก
โอ้ย อย่าไปชูนมันอย่าไปชูนมัน
มันเป็นแสก
เห็นมาเชื้อมันนะคุณน่ะ เอ้ยออกเยอะเลย
นู่นแม่ มันตก
ได้ผลแล้ว เอาปกลงมาคุมลงมาไม่คุมก็ได้เนาะ มันอาจจะออกซ่อนอยู่แถวนี้มีไหม
ไม่ตรงข้างบนนะน้องเห็น
โอ้นี่พลอยฝั่งนี้ก็มีนะนี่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 เชื้อเห็ดนี่นี่ขาวเยอะเลย
โอ้ตรงนั้นน่ะ
นี่นี่อันนี้ก็มีใช่นะนี่
ฮะ
ใช่นะนี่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 
ไหนอ่ะ
นี่ แต่เราไม่แตะต้องมัน
หนูไม่เห็นอ่ะ
นี่เชื้อมันน่ะ โอ้นี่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 เยอะเลย
นี่มันกำลังจะเกิด
อย่าไปแตะต้องมันเดี๋ยวมันอ้าม จักว่ามันอ้ามมันจะขืน โอ้ อะแสดงว่ามันอยากอยู่ร่มๆหน่อยไหมพ่อ
มันแดด
เนาะของเราโตที่บ้านนะมันแดดเกินไป
อาจจะร้อนเกินไป
ใช่
แม่มด
เอาคุมเลยอ้วน อยู่ไว้ก่อนให้มันโตก่อน
ถ้ามันโตเก็บคนเดียวเขาก็ได้
ใช่ ทำได้ไหมเนี่ย อุตส่าห์ตะกร้ามาอย่างดี
ได้ดอกเดียว
ไม่เป็นไรให้มันโตก่อน
เก๋ดอกเดียว
เอาไว้ให้พ่อคุมดีกว่า ไปหันละพ่อปัญหาพ่อยังคุ้ม โอเคไป ไปกันโอ้โห
มันมีขนด้วยอ่ะแม่
ดอกเยอะ ฮะ
มันมีขนอ่ะ
เนาะมันมีขนด้วยเฮ้ยเห็ดฟางเจ้าทำไมเป็นแบบนี้ล่ะพ่อแทน
มันกลายพันธุ์
โอ้กลายพันธุ์เหรออ้วน
อ่ะมันเป็นแฝดนี่มันเป็นขน
มันเป็นสีขาวเนาะแปลกมากเลยนะอ้วน
หรือว่ามันกลายพันธุ์แล้ว
มันกลาย
แม่เห็ดดอกเดียว
นั่นแหละมันออกมาข้างนอกเลยนะ อะไรให้พ่อมาปิด ฮะโอเค
ดอกเดียวดอกไม้กัน
โอ้ยไม่ให้มันโตก่อน
ไม่ไงบอกดอกเดียวตัวนี้
โอเค คุณในต้นมะละกอพ่อก็เริ่มโตแล้วเนี่ย
แม่ใช้มันกินได้ มันสีแปลกจัง
กินได้ไปดูพริกพ่อที่ดกมากเลย มันสีแปลกพลอยบอกว่ามันกินได้ไหม
เพราะไม่ได้ขน
<laughs> มีขนด้วยนะวาซัน โอ้พริกดกเลยนี่ เชื้อสกิงูกับเชื้อเฮดพอวะนะ
แล้วเธอทำไมว่าเธอทำไม
<laughs> จัก มันเป็นน้ำมะหรือ เอาต้นมะแห้งเหมือนนี่นะ มะแห้งเลย มะแห้ง
มะเขือแต่ว่ามะเขือนี่
มะแห้ง
เพื่อน
<laughs> โอเค ตกมากเลย
พริกก็
ก็เหรอ มันกินจุกเป็นอยู่วะ โอ้ดกมากเลย พ่อเอาน้ำมาลดอีกเนาะ กูเหล่าซื้อมาเสื้ออีเฮ้ย เอาไอ้นั่นแล้วนะ กันเพี้ยน่ะ ไม่ใส่อีกมันจะกูดแล้วนะมันจะก็ต้องกระเต้งอีกแล้ว พริกสดๆจากสวนเราเลย ฮะ บ่มีให้มันหล่นนะบ่ เบิ่งอยู่ติ๊กต็อกนะบ่ บ่เพาะ <laughs> เอาก็ดูให้มีประโยชน์สิดูติ๊กต็อกแล้วก็มาทำ น้ำส้มสายชูแล้วก็อะไรนะ นม <laughs> เออนมจืดเยอะแยะเลยที่บ้านนะเนาะอ้วนเนาะ อ๋อแล้วมาฉีดใช่ไหมแล้วมันจะทำไม่ให้มันเป็นไม่เป็นเพี้ยบ่ ให้มันดกบ่ โอ้ดูแลสุขภาพมันด้วยอ่ะโอเค ว้าวโอ้ยมาดูดิ นี่แตกยอดเยอะเลย โอ้ย พอดีแกงเลยนี่พ่อ นี่
ยาว ทำไมอยู่นี่มันยังแต่ของเรามัน
ไม่รู้อ่ะ นี่ดูโอ้มันเตาะกับแสงไม่เก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ เอาเห็ดไงยังเก็บไปแกงเสียเดี๋ยว ไม่เป็นไร <laughs> นี่ต้นนี้ก็นี่กำลังแตกเยอะเลย แต่ไม่เยอะเท่าเหรอ อ๋อคุณน่ะ
มันเยอะจัง
นู่นอ้วนนู่น นู่น นี่ ถูกมาก เรียกว่า ยิ่งเก็บมันยิ่งแตกยอดนี่อ้วนนี่ยอดใหญ่เลยนี่
วัด
นี่พอดีเลยนี่พอดีแกงแซ่บเลยพ่อ โอ้โห
เดี๋ยวรอเห็ดใหญ่ก่อน
รอเห็ดใหญ่ก่อนนะ
เพราะว่าอีกประมาณ 3-4 วันใช่ไหม
โอ้โห ตื่นตาแล้วมาเจอเห็ดพ่อแถนแต่ของเราทำยังไม่ออกเลย <laughs> เอา
เราใส่แป้งของเราเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้เราทำผิดสูตรหรือเปล่า
ของพ่อไม่
<laughs> โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะไป